เชิญชมสารคดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา 8 มกราคม พุทธศักราช 2568
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2567 เสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ตลอดระยะเวลา 5 ปีในการทรงงานด้านงานหัตถศิลป์อันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากการเสด็จไปทรงเยี่ยมและพระราชทานคำแนะนำแก่ราษฎรทั่วทุกภูมิภาคเป็นประจำทุกปี ทรงนำความรู้และพระประสบการณ์การทรงงานด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอมาต่อยอดและพัฒนางานผ้าไทยและงานหัตถกรรมซึ่งเป็นภูมิปัญญาของไทยมาแต่ดั้งเดิมจนทุกวันนี้ทำให้งานหัตถศิลป์ไทยสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลจนมีความสวยงามทันสมัยเป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้น การทรงงานที่ทรงทำควบคู่มาโดยตลอดคือทรงเป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือ Thai Textile Trend Books ซึ่งปัจจุบันเป็นเล่มที่ 5 ด้วยมีพระประสงค์ให้มีหนังสือที่อ้างอิงและรวบรวมข้อมูลด้านศิลปะที่ได้มาตรฐานเท่าเทียมกับนานาชาติให้สามารถเข้าถึงได้กับคนทุกกลุ่มวัยทั้งนักเรียนนักศึกษาอาจารย์ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการ
ครั้งแรกที่เห็นเนี่ย ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่า มันจะมาได้ไกลขนาดนี้ ไกลไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไว ไกลแล้วไวเนี่ยคือ knowledge คือเขาเข้าใจ ก็เข้าใจแหละว่าแรกๆมันก็จะมีระบบต้าน แต่ว่า เมื่อเราทำความเข้าใจแล้วก็ทำการทำเทรนด์ต่างๆ เพื่อให้มันเป็นลักษณะของ cycle เป็นฝรั่งมากขึ้น เป็น seasonal มากขึ้น แล้วก็ทำ เราเก็บ เทคนิคของไทยโบราณไว้บวกกับไทยสมัยใหม่ทั้งสีทั้ง character ต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าคนเริ่มรับรู้มีความสนใจโดยเฉพาะ คนเมืองคนที่ทำดีไซน์เนี่ย เขามี choice ในการเลือกมีการได้ใช้อะไรใหม่ๆมากขึ้น ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าพัฒนาได้อย่างมั่นคงแล้วก็พัฒนาได้อย่างเขาเรียกมีสมดุล
นอกจากนี้ยังมีพระดำริให้สถานเอกอัครราชทูตไทยทั่วโลกร่วมเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทยให้เป็นที่รู้จักต่อนานาชาติเริ่มที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นคณะผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโก ด้วยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 เห็นชอบการเสนอรายการชุดไทยความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกในปี 2568 โดยได้เสด็จไปทรงเป็นประธานในงานพร้อมทรงบรรยายเรื่องประวัติและพัฒนาการของผ้าไทยและการแต่งกายชุดไทยแก่ผู้แทนยูเนสโกผู้แทนพิพิธภัณฑ์ต่างๆในสาธารณรัฐฝรั่งเศสเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอนเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮก เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโรมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและคนไทยที่อาศัยอยู่ในสาธารณรัฐฝรั่งเศสด้วย พระกรณียกิจทางด้านทหารของพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกและนายทหารพิเศษประจำกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์และกองพันทหารม้าที่ 1 กรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ ทรงนำกำลังพลจากศูนย์การทหารม้าหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์และกรมการสัตว์ทหารบกเยี่ยมชมกิจการของกองพันทหารม้า Household Cavalry Mounted Regiment และทอดพระเนตรการสวนสนาม Trooping the Colors The Major General Reviews เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าชาลที่ 3 ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ด้วยมีพระประสงค์ที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบที่กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ พระลานพระราชวังดุสิต โดยก่อนพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงฝึกซ้อมกับม้าฟรุตเฮนรี่หนึ่งในม้าทรงประจำพระองค์ประเภทศิลปะการบังคับม้าเพื่อให้ม้ามีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ ส่งตรวจความพร้อมของขบวนสวนสนามทั้งในส่วนกำลังพลและม้าเพื่อให้เกิดความพร้อมและความถูกต้องมากที่สุดก่อนที่จะเข้าสู่พิธี ซึ่งพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ร่วมสวนสนามในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์มีกำลังพลร่วมสวนสนามรวม 1,994 นาย ม้า 152 ม้า วงโยธวาทิต 129 นาย และกองบังคับการกรมผสม 13 นาย เพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระประมุขในฐานะองค์จอมทัพไทย พระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงนำพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพมาใช้ในการทรงงานด้วยทรงตั้งพระทัยมั่นในการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทจนเป็นที่ประจักษ์ชัดว่ายังประโยชน์นานับประการแก่พสกนิกรชาวไทย
สมเด็จพระอริยวงศาคต